ค่ะสววันชัย
สว ซึ่งไม่เห็นด้วยกับกลุ่ม สี่สิบ สวเพราะผมจะต้องไปจัดขบวนต้อนรับคุณเสกสรรสุขพิมายสักนิดหนึ่ง
มาถึงแล้วค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการ rock and roll เท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาอุตส่าห์มาถึงนี่ฟังเสียงทนายวันชัยนะ
ไม่ได้ร่วมลงชื่อ เพราะฉะนั้นเมื่อจะหมดวาระแล้วก็ไม่ควรจะไปสร้างประเด็นสร้างปัญหา ตัวผมเองนั้นก็ไม่ได้เห็นด้วยต่อประเด็นนี้ เพราะเรามองดูแล้วว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเสนอใครสักคนหนึ่งเพื่อให้ในหลวงโปรดเกล้านั้น จะต้องมีการพิจารณาตรวจสอบอย่างรอบคอบด้วยความระมัดระวัง และก็มีองค์กรหลายองค์กรที่ฝ่ายจะนำเรื่องขึ้นทูลเกล้านั้นทำการตรวจสอบ และก็ได้มีการโปรดเกล้าลงมาแล้ว แต่เรื่องนี้เราก็มีความรู้สึกแปลกประหลาดใจเหมือนกันนะ มันควรจะเป็นเรื่องที่เปิดเผย ไม่เห็นมีเรื่องที่จะต้องเป็นเรื่องที่จะบอกเฮ้ยใครบ้างลงไม่ลง แต่ในขณะเดียวกันกระแสสังคมก็ถาโถมเข้ามา เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นการกดดันว่าสวทั้งหมดนั้นกำลังจะ พ่นพิษสร้างฤทธิ์นะสร้างสถานการณ์อะไรต่างๆขึ้นมา และกระแสที่สังคมเอาไปพูดกันโอ้ยสวกำลังจะล้มนายกนะสวกำลังจะ ล้มรัฐบาลนู่นนี่นั่น มองดูแล้วมันไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นเลย ไม่ว่าจะล้มหรือไม่ล้มเกมมันก็ยังอยู่ในมือเพื่อไทยอยู่นั่นแหละ ประเด็นนี้มันไม่สามารถจะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรใด ๆ ได้เลย มันไม่น่าจะไปถึงนายกรัฐมนตรีอะไร ถ้าไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารยังไงยังไงก็อยู่ใน สภาผู้แทนราษฎร และยังไงยังไงคนที่มีอำนาจในการต่อรองสูงที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทย พรรคอื่นอำนาจต่อรองไม่ถึง นอกจากการปฏิวัติรัฐประหารเท่านั้นที่ล้มได้ ตอนนี้ไม่มีใครล้มได้ นอกจากเขาสะดุดขาตัวเขาเองเท่านั้น
นี่ท่านผู้ชม